ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวข้อมูลและสภาพรถโดยรวมของ มิตซูบิชิ แลนเซอร์ เอ เจ็ดสอง นะครับ คันนี้นะ สีบรอนซ์เงินครับ รถคันนี้เจ้าของเดิมจอดมานานกว่า สิบ ปีนะครับ จอดแต่จอดในร่มนะครับ อันนี้เอาออกมาล้างถังน้ำมัน ไล่สายน้ำมันใหม่ จนตอนนี้ขับใช้ได้ปกติแล้วครับ ก็เก็บงานมาหลายหมื่นเหมือนกันครับ กว่าจะขับได้นะฮะ กะว่าจะมาปั้นเองนี่แหละครับ เป็นรถผมเอง อ่า ชุดโครเมียมท้ายยังสวยนะครับ สีโดยรวมก็สวยครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ภายในสวยนะครับ คลาสสิก แผงประตูเดิม เป็นหนัง พวกคิ้ว พวกขอบประตูนี่ สวยไม่มีตำหนิเลยครับ คลาสสิกมากๆ ภายในเบาะไม่มีขาดครับ ภายในสวยเลยนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นภายในสวยคันหนึ่งนะครับ ขนาดเป็นรถคลาสสิกเก่า สามสิบ ปีนะ เก๊เก็บของ สวยดูสะอาดนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีหลุดนะครับ ภาษีขาดเกินครับ รถคันนี้ขับทางไกลได้นะครับ รถเก็บรายละเอียดมาบ้างนะครับ คอนโซลไม่มีแตกหักนะครับ แน่นๆเลยครับ ไมล์ใช้ได้ทุกจุดครับ ความเร็ววัดรอบ เข็มน้ำมันเกจความร้อนขึ้นหมดครับ พวงมาลัยสามก้าน สวยครับภายใน วิทยุเดิมติดรถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมขับหลัง แรงดีใช้ได้เลยครับ ไล่สายน้ำมัน ล้างถังเก็บมาหมดแล้วนะครับ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่หมดครับ ใช้งานยาวๆนะฮะ มีโดนข้างมาหน่อยนะครับ ตรงจุดนี้ กับราคา สองหมื่นเก้าพัน ไม่น่าจะซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ได้รถโดยรวมสภาพโอเคแบบนี้ ล้อเอ็นไกลนะครับ เฉพาะล้อก็ผมจัดมาก็หลายหลายตังค์นะครับ มีจุดท้ายที่เป็นสีลอกพองนะครับ โดยรวมมันรถเดิมครับ รถเก่าเก็บ
ลองขับขี่นะครับ นี่สตาร์ทรอบเดินนิ่งเลยนะครับ ผมลองขับให้ดูนะ อืม ขอกลับรถแป๊บนึงฮะ อัตราเร่งดีเลยครับ ขับดีนะครับ เครื่องนี้แน่นๆแล้ว อัตราเร่งดีนะครับ ขับสบายเลย แม่รถเยอะไปหน่อย
รถขับดีมาก ใครได้ไปคุ้มครับ กับราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท รถมีเล่มทะเบียนครบนะครับ จุดนี้ต้องเก็บ เป็นร่องพองนะครับ นอกนั้นก็สวยโอเคครับ